ก่อนที่จะลงมาเกิดเป็นนางสีดา เธอคือพระลักษมีเป็นมเหสีเอกของพระนารายณ์ที่อวตารลงมาเกิดเพื่อเป็นคู่ครองของพระนารายณ์หรือก็คือพระรามนั่นเอง ณ กรุงอโยธยาในครานั้นท้าวทศรถผู้ครองนครมีอายุมากแล้ว ทั้งมีมเหสีถึง3นางนั่นก็คือพระนางเกาสุริยา พระนางกายเกสี และพระนางสมุทเทวี แต่พระองค์ก็หาได้มีโอรสหรือธิดาไว้สืบราชวงศ์ไม่ ท้าวทศรถได้นำความนี้ไปปรึกษากับเหล่าฤาษี ซึ่งพระฤาษีกไลโกฏได้ทูลว่าควรทำพิธีบวงสรวงขอพระโอรสธิดาจากเทพเจ้า ด้วยวิธีการกวนข้าวทิพย์ ท้าวทศรถจึงจัดพิธีกวนข้าวทิพย์ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ภายในกรุงอโยธยาเพื่อวอนขอสิ่งที่พระองค์ปรารถนา พระอิศวรจึงมีบัญชาให้พระนารายณ์อวตารลงมาเกิดเป็นพระโอรสแห่งท้าวทศรถ ซึ่งพระยาอนันตนาคราชผู้เป็นพระแท่นบรรทมของพระนารายณ์ก็อาสาขอติดตามมาด้วย เมื่อเสร็จสิ้นพิธีท้าวทศรถจึงแบ่งก้อนข้าวทิพย์ให้แก่มเหสีทั้ง3พระองค์ แต่ยังเหลือก้อนข้าวทิพย์สุดท้ายอยู่ ข้าวทิพย์เหล่านี้มีกลิ่นหอมหวนอย่างมาก ฟุ้งไกลไปถึงกรุงลงกาหรือว่าเมืองยักษ์ เมื่อนางมนโทมเหสีของท้าวทศกัณฐ์ได้กลิ่นข้าวทิพย์ก็ร่ำร้องอยากกินให้ได้ มิฉะนั้นตนต้องขาดใจตายเดี๋ยวนี้บัดนี้ ทศกัณฐ์จึงมีบัญชาให้นางกากนาสูรสมุนของตนไปโฉบเอาก้อนข้าวทิพย์มาให้นางมนโท เมื่อมเหสีของท้าวทศรถทั้งนางมนโทได้กินข้าวทิพย์เข้าไป ทุกนางก็ได้ตั้งครรภ์สร้างความดีใจให้กับท้าวทศรถและทศกัณฐ์เป็นอย่างมาก พระนางเกาสุริยาได้ประสูติพระโอรสองค์โตก็คือพระรามหรือว่าพระนารายณ์ซึ่งอวตารลงมาเกิด พระนางไกยเกสีประสูติพระโอรสองค์รองก็คือพระพรตซึ่งเป็นจักรแห่งพระนารายณ์มาเกิด พระนางสมุทรเทวีประสูติพระโอรสแฝดก็คือพระลักษณ์นั่นก็คือพระยาอนันตนาคราช และพระสัตรุดก็คือคทาของพระนารายณ์สุดท้ายนางมนโทก็มาประสูติเป็นพระธิดาทรงโฉมงดงามยิ่งนั่นก็คือนางสีดาก็คือพระลักษมีอวตารลงมาเกิด แต่ทว่าชีวิตในวัยทารกของนางสีดาไม่ได้อยู่อย่างสุขสบายเพราะเป็นราชธิดาแห่งกรุงลงกาพอเมื่อนางประสูติออกมา นางก็ร้องว่า ผลานราบผานราบผานลาบถึง3ครั้ง พิเภกผู้เป็นโหรที่ทายแม่นยิ่งกว่าตาเห็นจึงได้กราบทูลว่า นางสีดาผู้นี้จะนำภัยมาสู่วงยักษ์แห่งเราทศกัณฐ์จึงสั่งให้ใส่นางสีดาในผอบลอยน้ำเพราะยังมิอาจหักใจประหารธิดาในไส้ของตนได้ พระอบทองลอยไปถึงหน้าอาสมของฤาษีชนกผู้ครองกรุงมิถิลา เปิดดูพบเด็กหญิงหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูอยู่ภายในทว่าฤาษีชนกนั้นขณะนั้นครองเพศฤาษีและกำลังบำเพ็ญพรตไม่สะดวกจะเลี้ยงดูนางสีดาจึงได้นำพระอบทองฝังดินดังเดิมอย่าเพิ่งตกใจนะครับเมื่อสักครู่ผมบอกว่าฤาษีชนกได้นำพระอบไปฝังดินต่อ พร้อมขอให้พระแม่ธรณีช่วยดูแลรักษานางด้วยคือผู้เป็นฤาษีอาจสำเร็จบรรลุธรรมหรือบรรลุวิชาที่จะสามารถขอพรพระแม่ธรณีได้นะครับจึงได้ฝากพระแม่ธรณีให้เลี้ยงนางสีดาไว้ก่อน 16 ปีต่อมาฤาษีชนกตั้งใจนิวัตนครหรือว่าจะกลับไปครองกรุงมิถิลาตามเดิมจึงได้ทำพิธีไถคราดดินหาพระอบทองที่พระองค์ได้ฝังดินเอาไว้เมื่อ 16 ปีที่แล้วผ่านไปแวบๆนี่เองขันไถไปติดพระอบเข้าเหล่าทหารจึงได้ขุดขึ้นมาเมื่อเปิดออกก็พบหญิงสาวรูปร่างหน้าตาสะสวยสครานโฉมที่หาใครเปรียบเปยไม่ได้สวยงามและงดงามยิ่งกว่านางใดในโลกนี้ทั้งจริตกิริยาก็เรียบร้อยน่าชื่นชมฤาษีชนกจึงได้รับนางเป็นธิดาแห่งกรุงมิถิลาพร้อมพระราชทานนามว่าสีดาที่แปลว่ารอยไถ ก็คือฤาษีชนกก่อนที่จะเป็นฤาษีเนี่ยเขาเป็นเจ้าเมืองผู้ครองกรุงมิถิลาก่อนที่จะออกมาบวชนะครับและก็ได้ฝังนางสีดาที่อยู่ในพระอบไว้ในดินแค่แป๊บเดียวแค่16 ปีด้วยบารมีของพระแม่ธรณีจึงทำให้นางอยู่ได้อย่างปลอดภัยและเติบโตเป็นสาวอันนี้เด็กๆที่ฟังอยู่ใช้ในชีวิตจริงไม่ได้นะครับอย่าไปฝังใครไว้แบบนี้เด็ดขาด เมื่อนางสีดาเจริญถึงวัยอันควรแล้วนับได้ว่าเป็นสตรีที่มีความงดงามยิ่งกว่านางฟ้านางสวรรค์ใดๆผู้ใดพบเห็นต่างก็พากันตะลึงในความงดงามของนางท้าวชนกผู้เป็นพระบิดาคิดจะจัดพิธีสยุมพรให้นางสีดาจึงได้ปราวประกาศหาผู้ที่สามารถยกธนูโมลีหนักพันแรงคนยกได้ถ้าผู้ใดทำได้จะยกนางสีดาให้อภิเษกในครานั้นมีเจ้าชายหนุ่มสองพระองค์พระนามว่าพระรามและพระลักษณ์อยู่ด้วยพระรามจึงมีพระดำริจะลองยกธนูโมลีนั้นดูแต่ทันใดนั้นพระรามได้จ้องมองผ่านม่านพบกับนางสีดาที่นั่งอยู่ภายในด้วยบุพเพสันนิวาสทำให้ทั้งสองมีใจรักภักดีต่อกันทันทีธนูโมลีนั้นมีเพียงพระรามและพระลักษณ์ที่ยกได้แต่พระลักษณ์ทราบดีว่าพระรามและนางสีดามีใจต่อกันจึงแสร้งทำเป็นยกธนูไม่ขึ้นในที่สุดพระรามและนางสีดาก็ได้อภิเษกกันอย่างถูกต้องตามประเพณี เมื่อนิวัตกลับอโยธยา พระรามก็ต้องพบกับข่าวร้าย ด้วยเล่ห์เหลี่ยมของนางกุจจีข้ารับใช้ของพระนางกายเกสี ซึ่งเกลียดชังพระรามมาตั้งแต่เด็ก นางกุจจีหลอกว่าให้นางกายเกสีขอท้าวทศรถให้พระพศโอรสของนางขึ้นครองบัลลังก์ก่อน ซึ่งท้าวทศรถเสียใจมาก แต่พระองค์เคยได้รับการช่วยเหลือจากนางกายเกสี พระองค์จึงจำยอมต้องทำตาม พร้อมขับไล่พระรามออกเดินป่าเป็นฤาษีถึง 14 ปี พระรามและนางสีดาและพระลักษณ์ที่ขอติดตามไปด้วย จึงออกไปผจญความทุกข์ยากในป่าทำให้สุดท้ายท้าวทศรถตรอมใจตาย พระรามและนางสีดาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แม้ว่าจะอัตคัดขัดสนบ้าง จนกระทั่งวันหนึ่ง นางสัมมนขา นางยักษ์ผู้เป็นม่ายน้องสาวของทศกัณฐ์มาเห็นรูปโฉมของพระรามก็ตกหลุมรัก เกี่ยวพาราสีขอพระองค์เป็นสวามี แต่พระรามก็ปฏิเสธ เพราะมีนางสีดาอยู่แล้ว นางสัมมนขาโกรธมาก จึงด่าทอทุบตีนางสีดา พระลักษณ์โมโห จึงจับนางสัมมนขาตัดหูตัดจมูก แล้วปล่อยนางกลับไปฟ้องพี่ชายของตน พร้อมพรรณนาความงดงามของนางสีดาให้ทศกัณฐ์ฟัง จนทศกัณฐ์อยากได้นางสีดามาเป็นภรรยา ทศกัณฐ์ได้สั่งให้มารีดแปลงเป็นกวางทองไปหลอกล่อพระรามและพระลักษณ์ออกจากอาสมแล้วตนก็ไปลักพาตัวนางสีดามาอยู่ที่สวนขวัญกรุงลงกา นางสีดามีใจรักภักดีต่อพระรามจึงไม่ยอมเป็นชายาของทศกัณฐ์ง่ายๆทำให้เกิดสงครามระหว่างมนุษย์กับยักษ์ปะทุขึ้น จนคำทำนายในวัยเด็กที่เป็นภัยสู่เหล่ายักษ์เป็นจริงขึ้นมา ทศกัณฐ์เมื่อได้พบกับนางสีดาก็หลงรักนางสีดาเป็นอย่างมาก และไม่เคยคิดเลยว่านางสีดาจะเป็นบุตรสาวของตัวเอง ฝ่ายพระรามจึงนำกองทัพมาต่อสู้เพื่อชิงนางสีดาจนเสร็จสิ้นสงครามทศกัณฐ์ตาย พระรามอยากเชิญนางสีดากลับอโยธยาด้วย แต่พระองค์ไม่อยากให้ผู้ใดมานินทาว่าร้ายนางสีดาว่าไปอยู่ที่ดินแดนศัตรูเสียนาน นางสีดาจึงขอพิสูจน์ตัวเองว่าจะขอลุยไฟเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ถ้าตนคิดนอกใจสามีเพียงนิดเดียว ขอให้ไฟไหม้นางจนตาย แต่ถ้านางมีใจรักภักดีต่อสามี ไฟนั้นอย่าได้มาทำอันตรายนางเลย ไฟเพลิงเหล่านั้นพ่ายแพ้ต่อแรงอธิษฐานของนางสีดา นางสีดาสามารถพิสูจน์ตนเองว่าบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ สามีภรรยาจึงได้กลับไปใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ผ่านมา 13 ปี นางสีดาก็ได้ตั้งครรภ์ นางอดุลยักษ์ที่เครียดแค้นนางสีดา แปลงมาเป็นนางกำนัลรับใช้ ขอให้นางสีดาได้วาดรูปยักษ์ทศกัณฐ์ พอวาดเสร็จนางอดุลก็เข้าไปสิงทำให้รูปลบไม่ออก พระรามมาเห็นจึงได้โกรธมาก และบอกนางสีดาว่ายังมีใจรักภักดีต่อทศกัณฐ์อย่างนั้นหรือ จึงได้สั่งพระลักษณ์ให้นำนางสีดาไปประหาร พระลักษณ์ไม่อาจทำได้ จึงปล่อยให้นางสีดาหนี แล้วฆ่าควักหัวใจเอากวางนำไปถวายพระราม นางสีดาได้หนีไปอาศัยอยู่กับพระฤาษีจนกระทั่งประสูติพระโอรส มีพระนามว่าพระมงกุฎ จากนั้นฤาษีก็ได้ชุบกุมารมาเป็นเพื่อนเล่นของพระมงกุฎ มีนามว่าพัลลภ ทั้งสองกุมารเก่งกล้าสามารถสะเทือนไปถึงอโยธยา จนเกิดการต่อสู้ระหว่างพ่อกับลูก ทว่าไม่มีผู้ใดแพ้ผู้ใดชนะ พระรามเอะใจก็เลยถามพระมงกุฎว่าเป็นลูกเต้าเราใคร ในที่สุดจึงได้รู้ว่าผู้ที่ต่อสู้อยู่นี้คือพระโอรสองค์เดียวที่เกิดแต่มเหสีที่มีชื่อว่านางสีดา พระรามได้ตามง้อขอคืนดีนางสีดา แต่นางสีดานั้นเข็ดขยาดในความฉุนเฉียวของพระราม นางจึงแทรกตัวลงไปหนีถึงเมืองบาดาล พระรามจึงต้องออกผจญภัยอีกครั้งเป็นเวลาถึง1 ปี จนท้ายที่สุดพระอิศวรจึงสงสารและยอมเป็นกาวใจ ได้รับนางสีดาขึ้นมาและปรับความเข้าใจทั้งสอง จนในที่สุดพระรามและนางสีดาได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดมา